สวัสดีค่ะ I am Oil ค่ะ และที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะก็คือ รถยนต์ HAVAL อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่คนให้ความสนใจแล้วก็ยอดขายดี ก็คือ HAVAL JOLION นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือ HAVAL JOLION ราคาเริ่มต้นเพียง 879,000 บาท สำหรับ Jolion นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 5%ค่ะ และดอกเบี้ยนะคะ 1.79%เองสำหรับ HAVAL JOLION นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทกว่าๆเองค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอได้รับของแถมมูลค่าสูงสุดถึง 86,000 บาทค่ะ มีประกันภัยชั้น 1 มีรับประกันรถยนต์ 5 ปี มีเช็คระยะ 5 ปี มีบริการรถช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี และฟรีน้ำมัน 2,000 บาท สนใจทดลองขับและติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GWM ชูเกตหาดใหญ่ค่ะ และสำหรับวันนี้ I am Oil ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ